ค่ะโพลีเอสเตอร์คืออะไรนะคะ ชื่อเต็มๆของมันก็คือ โพลีเอทิลีนเทเลฟทเลต <laughs> ก็คือไม่ต้องไปจำนะคะ หลายๆคนจะรู้จักในชื่อของโพลีเอสเตอร์นะคะ หรือว่าเราจะเรียกกันสั้นๆว่าโพลีก็ได้ค่ะ โพลีนะคะเราจะเห็นในชีวิตประจำวันทั่วไปก็คือ อย่างเช่นขวดน้ำพลาสติกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นโพลีเหมือนกันแบบนี้ค่ะ ส่วนในวงการสิ่งทอนะคะ โพลีเนี่ยถือว่าเป็นเส้นใยที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ โพลีของเราเนี่ยถือว่าเป็นเส้นใยประเภทเทอร์โมพลาสติกค่ะ เห็นว่าเป็นพลาสติกแบบนี้เนี่ยแต่จริงๆตอนนี้นะคะ ในวงการสิ่งทอของเราเนี่ยเรามีนวัตกรรมที่ทันสมัยมากๆนะคะ ที่จะทำให้เส้นใยเนี่ยออกมาเป็นแบบ เส้นเล็กละเอียดนะคะ มีความเป็นไมโครนะคะ แล้วก็ยิ่งเส้นใยที่มีความละเอียดมากๆเนี่ยก็ทำให้เวลาเรามาทำเป็นผ้านะคะ ก็จะสวมใส่สบายนะคะ ผิวสัมผัสดีมากๆนะคะ โพลีเนี่ยเป็นพลาสติกนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีนวัตกรรมนะคะ ที่สามารถทำให้เส้นใยเนี่ยฉีดออกมานะคะ เป็นเหมือนฉีดขนมจีนนะคะออกมาเป็นเส้นละเอียดละเอียดเล็ก ๆ เลยนะคะ ก็คือจะเป็นพวกเส้นใยไมโครนะคะ แล้วเส้นใยไมโครเนี่ยสามารถเอามาทำผลิตภัณฑ์ได้มากมายเลยนะคะ อย่างเช่นเสื้อผ้าผ้าห่มสิ่งทอต่างๆนะคะ ก็คือมันจะทำให้ผิวสัมผัสที่ได้รับเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็ละมุนผิวมากๆเลยค่ะ เส้นใยเนี่ยจะมีความเหนียวแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะ เวลาที่ใช้งานเนี่ยผ้าจะแบบว่าขาดหรือเปื่อยเนี่ยแทบจะไม่เจอเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าโพลีเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของมันอีกข้อนึงก็คือ มันจะทนการขึ้นราของที่มันอยู่บนผิวผ้าค่ะ ราจะไม่ค่อยขึ้นนะ เนื่องจากมันไม่มีอาหารอะไรเลย มันก็คือเป็นพลาสติกแบบนี้เลยอะค่ะ ค่ะและเนื่องจากว่าโพลีเนี่ยเราสามารถเอามาฉีดเป็นเส้นใยขนาดต่างๆ ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายของเส้นใยนะคะ เช่นเราสามารถฉีดเป็นเส้นใยเบอร์ใหญ่เพื่อที่จะทำเป็น Product ที่ต้องการความแข็งแรงนะคะ อย่างเช่น กางเกงวอร์ม เสื้อผ้าทหาร เสื้อผ้านักดับเพลิงนะคะ ก็จะใช้เป็นเบอร์ใหญ่นิดนึง ส่วนถ้าสมมติว่าเส้นใยที่มีความละเอียดนะคะ อย่างเช่น เป็นผ้าไมโคร เราก็จะใช้สำหรับผ้ากีฬา ผ้าเด็กนะคะ ที่ต้องการความละเอียดแล้วก็ระบายอากาศได้ดีค่ะ และทุกคนรู้ไหมคะว่าเส้นใยโพลีเนี่ยนะคะ จะเป็นเส้นใยที่เราสามารถนำมารีไซเคิลได้ค่ะ โดยเราสามารถใช้เศษผ้า เศษเส้นด้ายนะคะ หรือว่าขวดพลาสติกต่างๆเนี่ยเอามาเข้ากระบวนการเพื่อที่ว่าจะรีไซเคิลมาฉีดเป็นเส้นใยอีกครั้งได้ด้วยค่ะถือว่าเป็นเส้นใยที่รักโลกมากๆเลยค่ะ ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าโพลีนะคะ สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสินค้าอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวรอติดตาม EP หน้านะคะ